สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแกะกล่องโดรนรุ่นใหม่ล่าสุดตอนเนี้ยนะครับ เป็น ของค่าย SJRC รุ่น F สิบเอ็ด สี่ เค นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดจะเป็นกล้อง สี่ เค แล้วก็มีกันสั่น สองแกนนะครับ รีโมทเขาบอกว่าไปได้ไกล หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็สัญญาณ Wi-Fi ไปได้ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร แต่ บินจริงๆมัน มันไม่ไกลขนาดนั้นหรอกครับ ผมว่า เต็มที่ก็สัก ห้าร้อยถึงแปดร้อย เมตรนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ค่อยไปลองกัน แต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ ก็ อาจจะต้องทำแยกเป็นคลิปแกะกล่องแล้วก็คลิปบิน รีวิวต่างหากนะครับ เพราะว่าจะจะได้ดูคลิปแกะกล่องกันไปก่อน ก็ F สิบเอ็ด Pro สี่ เค นี่จะ มาเป็นกระเป๋านะครับข้างใน ทุกชุดนะครับ เราก็เลือกได้ว่าจะเอาแบตหนึ่งก้อน สองก้อน หรือว่าสามก้อน คำว่าเลือกได้นี่คือ เลือกซื้อเพิ่มนะครับ ไม่ใช่ว่า สั่งอ่ะอยากได้แบตสามก้อน แต่จะมาจ่ายในราคาแบตหนึ่งก้อนมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะแบตก้อนหนึ่งประมาณพันกว่าบาทนะครับ อ่าโดยปกติก็จะได้ตามนี้นะครับ เป็นกระเป๋า อันนี้เป็นชุดแบตหนึ่งก้อนนะครับ อ่าเปิดมาข้างบนกระเป๋าก็จะมี คู่มือ มุมกล้องอาจจะไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผม ใช้ โทรศัพท์ตัวเก่าถ่าย นี่ครับสิ่งที่เปลี่ยนก็คือเป็นรีโมท อ่ากล่องนี้ก็จะเป็นใบพัดสำรอง แล้วก็มีสาย ยู เอส บี ไว้ชาร์จข้างในนะครับ แล้วก็มีตัวโดรน มีแค่นี้เลยนะครับ กระเป๋าก็ค่อนข้างโอเคนะครับ กระเป๋าอันนี้เขาจะ เป็น อะไรสักอย่าง แข็งหน่อยก็แข็งดีนะครับ ดูเหมือนจะทน เห็นเขาบอกว่ากันน้ำได้ด้วย แต่ผมก็ไม่ลองนะครับ อ่า หนึ่งนะครับ ถ้าสั่ง ชุด นี้ก็จะได้มาเป็นกระเป๋าแบบนี้นะครับ แล้วก็กล่องที่เราเห็นเมื่อกี้กล่องสีน้ำตาลก็คือเขาก็ใส่ ใส่ ไว้ภายนอกอีกทีหนึ่ง เปิดมาแล้วก็จะเจอกล่อง แล้วก็จะมีตัวโดรน ตัวโดรนก็จะมาพร้อมแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ รีโมทหนึ่งอัน คู่มือหนึ่งเล่ม แล้วก็ ใบพัดสำรอง เดี๋ยวดูก่อนนะ เขามีมาให้กี่อัน อันนี้ก็เป็นเป็นถุงน็อตกับหกเหลี่ยมไว้เปลี่ยนใบพัดนะครับ ใบพัดสำรองหนึ่งสอง สามสี่อ่ามีมาให้สี่อันก็คือมีมาให้หนึ่งชุดนะครับ ใบพัดสำรอง อ่าเดี๋ยวผมหามุมกล้องก่อน อ่ะได้เท่านี้นะครับ จะได้ไม่ต้องถามกันว่าซื้อไปแล้วได้อะไรบ้างนะครับ ได้โดรนได้รีโมท ได้คู่มือได้ใบพัดสำรองได้ น็อตกับหกเหลี่ยมไว้เปลี่ยนใบพัดนะครับแล้วก็ได้สายชาร์จ ยู เอส บี หนึ่งเส้น ชาร์จแบตเราก็ใช้หัวชาร์จโทรศัพท์ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงรีโมทนะครับ รีโมทรุ่นใหม่ก็ จะหน้าตาเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ อ่า ตรงนี้กางออกมาได้ อันนี้ข้างบนก็ไว้ใส่โทรศัพท์มัน มันถอดออกไม่ได้นะครับ หรือถอดออกได้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมว่ามันถอดไม่ได้ อ่ามันจะติดอยู่ตรงนี้เลย ตัวนี้ก็คือเป็น ที่ชาร์จแบบ ยู เอส บี มาแล้วนะครับไม่ต้องไม่ต้องใส่ถ่านเป็นก้อนแล้วมีแบตเตอรี่มาให้ แบตเตอรี่ก็ สามจุดเจ็ด โวลต์ สามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ อ่า ก็ที่ปรับก็คือหน้าตารีโมทเนี่ยปรับเปลี่ยนเปลี่ยนรีโมทปรับใหม่หมดเลยรีโมทใหม่เลย แต่ตรงเนี้ย มันมันเหมือนจะเป็นจอแต่มันไม่ใช่จอนะครับมันก็คล้ายๆเดิมแค่มี เป็นตัวหนังสือมา แล้วมันก็เป็นดวงไฟขึ้นคล้ายๆอันเก่าครับแต่ทำเสมือนว่ามีจออ่า เนี่ย เปิดมามันก็จะขึ้นของมันอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นปุ่ม emergency stop นะครับก็ กดค้างไว้ประมาณสามวิถึงห้าวิแล้วมันก็ดับไปเลยนะครับกดแล้วร่วงนะครับ ก็ระวังหน่อย อันนี้เป็นปุ่ม รูปสลับกล้องเหมือนจะกล้องหน้า กับกล้องข้างล่างใต้ท้อง แต่ กล้องใต้ท้องมันไม่มีนะครับ อันนี้ก็ return home นะครับ อันนี้ก็คันโยกไม่ต้องอธิบายกันแล้วนะน่าจะรู้ อันนี้ถ่ายรูปฝั่งซ้ายนะครับถ่ายฝั่งขวาถ่ายวิดีโอแล้วก็มี ลูกศรลงอันนี้ผมว่าน่าจะเป็น landing auto landing คืออันนี้ผมได้มาผมยังไม่ลองผมยังไม่รู้อะไรเป็นอะไรผมก็ อธิบายไปก็อาจจะมีผิดถูกบ้างนะครับก็ตามความเข้าใจที่ผมมองจากรีโมทอันนี้ก็ปรับมุมกล้องนะครับขึ้นลง อันนี้เป็นรูปรูปภาพแล้วบวกลบน่าจะเป็นซูมเข้าซูมออก คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้เราก็มาดูตัวลำนะครับ <coughs> ตัวลำก็เขาจะใส่กระดาษนะครับก็คือ ไม่ให้ใบพัดมันหลุดออกจากกัน แต่ว่ามันใส่แค่แค่แค่สองขาหน้าสองขาหลังมันไม่ใส่ไว้ก็ไม่รู้มันจะใส่ไว้เพื่ออะไรนะครับ ข้างบนก็ แบตเตอรี่นะครับ ใช้ได้กับรุ่นเก่านะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ก็คือเป็น generation ที่สามก็เป็นรุ่นที่สามของ F สิบเอ็ด แล้ว รุ่นแรก F สิบเอ็ด ธรรมดาก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ กล้องไม่มีการสั่น รุ่นที่สองก็ ไม่มีการสั่นเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ากล้องจะอัพมาเป็น สอง เค รุ่นนี้ก็คือรุ่นที่สามก็คือจะมีการสั่นแล้วกล้องจะได้ สี่ เค ก็คือแบตเตอรี่สามารถใช้ด้วยกันได้ตั้งแต่ตัวแรกมาถึงตัวนี้นะครับ กดค้างไว้นะครับ มันก็จะโชว์สถานะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้างหลังก็จะมีโลโก้นะครับ สกรีน F สิบเอ็ด Drone นะครับ มอเตอร์ก็จะเหมือนเดิม รูปทรงอะไรคือเหมือนเดิมเลยใช้ได้กับ อะไร ของรุ่นเดิมมาตลอดนะครับ มีไฟ หน้าหลัง ตรงท้องนี่ก็จะ เหมือนจะเป็นเลนส์กล้อง Optic โฟร์ ก็คือทำมาหลอกนะครับ ผมดูจริงๆแล้วมันไม่มีเลน แล้วตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นอัลตราโซนิกก็คือไม่มีเหมือนกันทำมาหลอก ทำมาเท่ๆเฉย อ่าตรงฝั่งขวานี่ข้างล่างก็จะเป็นใส่ memory card นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ ถอด gimbal นะครับ ไอตัวครอบมัน ถอดก็มันจะมีตรงนี้ครับ เป็นล็อกตรงนี้ก็กด แล้วข้างบนนี่ก็ดึงถอยหลังนะครับ อ่า แล้วก็เอาออกมา ก็จะมีเลนส์กล้องกับ gimbal สองแกนประมาณเนี้ยครับ สองแกนคืออะไร สองแกนก็คือเวลาโดรน เดินหน้าถอยหลังเนี่ย โดรนมันจะโยกขึ้นโยกลงอย่างเงี้ย อันนี้มันจะชดเชยเพื่อให้กล้อง ยังยังอยู่ตรงนะครับ เวลาเราเอียงซ้ายเอียงขวา คือบังคับโดรนให้บินซ้ายบินขวาอย่างเงี้ย อ่า แกนนี้มันก็จะชดเชยซ้ายขวา เพื่อให้กล้องยังอยู่ในลักษณะตรงนะครับ อ่า คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ แกะกล่อง สิ่งที่เปลี่ยนก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ว่ารีโมทเป็นรีโมทแบบใหม่แล้ว กล้องก็คือเป็นกล้องแบบใหม่มีกันสั่น ก็คือพัฒนาขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็ตามสเปคหน้ากล่องก็คือได้ระยะบินที่ไกลขึ้นระยะส่งภาพที่ไกลขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวมาเปิดโดรนดู กดค้างไว้นะครับ อ่า มันร้องตีดีๆนะครับ แล้วก็มาเปิดรีโมท อ่า แล้วพอมันเชื่อมต่อกันมันก็ จะกระพริบ ทีนี้เราก็ต้องไป calibrate อะไร แต่เดี๋ยวผม จะ calibrate ให้ดูตอนก่อนจะบินแล้วกัน ทีนี้เรามาที่การตั้งค่า Wi-Fi นะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าของโทรศัพท์นะครับ แล้วแต่ว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นมาเนี่ยครับ เอส เจ เอฟ Pro นะครับ แล้วก็เราก็เชื่อมต่อเข้าไป อ่าพอเชื่อมต่อเสร็จ เราก็ ดาวน์โหลดแอปมานะครับ เอส เจ จี พี เอส Pro นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแอปเดียวกันกับรุ่นตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ มันจะเห็น ประมาณนี้ ปรับกล้องขึ้นลง ก็ แกะกล่องก็คร่าวๆเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ประมาณสิบนาทีแล้ว ก่อนจะเลือกซื้อก็แนะนำให้เช็คโทรศัพท์ดูนะครับว่า ว่าโทรศัพท์เราสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ห้าจี ได้ไหม ก็ Wi-Fi ห้าจี กับโทรศัพท์ ห้าจี เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ โทรศัพท์ ห้าจี คือคลื่นที่เราใช้ซิมการ์ดใช้โทรศัพท์เล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ Wi-Fi ก็ในส่วนของ Wi-Fi นะครับ เป็นการรับส่งข้อมูล มันมันแยกจากกันนะครับ ไม่ต้องไปสนใจว่าโทรศัพท์จะเป็นคลื่น สามจี สี่จี ห้าจี อะไรนะครับ สนใจที่ว่า Wi-Fi ของโทรศัพท์เครื่องนั้นมันรับ Wi-Fi ห้าจี ได้หรือเปล่านะครับ ก็หลักๆก็โทรศัพท์สัก เจ็ดแปดพัน ขึ้นไปเนี่ยจะมีมีกันหมดแล้วนะครับ หมายถึงโทรศัพท์ราคานี้ในปัจจุบันนะ ส่วนมาก ส่วนมากจะมีกันหมดแล้ว แล้วก็ ก็คือตอนเนี่ยที่ผมขายอยู่นี่จะมี ก็จะมีโปรโมชั่นเข้ามานะครับ เวลาเราซื้อเพิ่มแบตเตอรี่เป็นชุดแบตสองก้อนแบตสามก้อนอย่างเงี้ย มันจะ ลดราคามาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แบตเตอรี่ถ้าเราซื้อรวมมาในชุดมันจะตกประมาณก้อนละ แปดถึงเก้าร้อย บาท ถือว่าคุ้มมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อแบตเตอรี่แยกก้อนหนึ่งเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ประมาณเนี่ยครับ ถือว่าแพงมากนะครับแบตเตอรี่มัน อ่าโอเคครับ ก็จบการแกะกล่องเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะพยายามหาเวลาว่างไปบินทดสอบให้ดูนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ทำงานยุ่งๆอยู่หลายอย่างนะครับ แล้วก็สภาพอากาศด้วยไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ก็ ยังไงก็ฝาก กด Subscribe กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วย ถ้าชอบก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่า กว่าจะได้มาแต่ละคลิปก็ต้องลงทุนไปเยอะพอสมควรครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ